อยู่ในอู่นะ คันแรกนี้นะครับ มาซ่อม โช้คนะครับ ช่วงล่างถุงลมจากการเปลี่ยนโช้คถุงลมนะครับ service น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะ ตอนนี้ช่างกำลังจะรอ calibrate นะครับ ประตูดูดคันนี้เราทำ พร้อมทั้งคันเพื่อขายนะ ครับ คันนี้ซ่อมพร้อมใช้ เดี๋ยวรอใครที่ซื้อนะ รอสักแป๊บนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ เป็น F0270 Li คันนี้มีอาการ น้ำมันเครื่องรั่วนะครับ ลูกค้าไปขับแล้ว ข้างล่างไปขูดกับช่วงล่างมาเนาะทำให้น็อต ตัววัดเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องนะครับ มันแตก นะครับ ส่วนนี้เป็น F02 อีกคันหนึ่งเป็น 730 LD คันนี้นะครับ มาเช็คกร ปรับแผงประตูนะ ตัวกร มันไม่ค่อยล็อกนะครับนี่เราจัดการรื้อ ตัวกรไปซ่อมนะครับ แล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์ ตัว เกียร์นะครับ มันไม่ขึ้น เราจัดการซ่อมให้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันของ F02 เวลาช่างมาช่างก็จัดการเช็คอุปกรณ์ภายในนะครับ คันนี้จริงๆคือเท่าที่ผมเช็คประวัติเขาก็เนี่ยภายในถือว่าไม่โทรมเลยนะ จริงๆรถอะครับ มันไม่กี่มือมันเป็นรถบริษัทนะครับ ที่เขาโอนไปโอนมากันนะ เดี๋ยวอุปกรณ์เนี่ยคือนี่ถือว่าไม่โทรมนะ คือตามอายุของมันนะครับ ตอนนี้มีโช้คด้านหนึ่งเนี่ยที่ทรุดเดี๋ยวเราจะการเช็คว่าเป็นที่อะไรนะครับ นี่ก็อุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็ ยังผ้าหลังคานิดหน่อย นะครับ ประตูดูดทุกบานก็ยังใช้งานได้นะครับยังใช้งานได้อยู่ นะครับ ประตูดูดใช้งานได้ อาการที่เจอเป็นอะไรบ้างครับช่าง
อาการที่เจอนะเกี่ยวกับเครื่องยนต์ก็จะมียางฝาครอบวาล์วด้านบนนะแล้วก็มีประเก็นอ่างเครื่องรั่วซึม แล้วก็มีท่ออินเตอร์นะสองเส้นรั่ว ส่วนช่วงล่างก็จะมีพวกยอยยางเปื่อยนะฮะ เนี่ย มันเปื่อยกรอบแล้วนะมันไม่ขาดแต่มันเปื่อยเวลาเราขี่แล้วมันย้วยแล้วก็มีเฟืองท้ายรั่วซึม ยางหุ้มเพลาขับนอกในซ้ายขวาแล้วก็จะมีโรคประจำตัว นี่บูชหิ้วเฟืองท้าย ขาดนะ
F02 ละเดี๋ยวเราจัดการเช็คเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรรั่วนะเนี่ยแห้งนะ แล้วเราจัดการเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่คุณดูเนี่ยคันนี้คือจริงๆเขา service มาหมดแล้ว เราเช็คอีกรอบตอนนี้ที่เราเจอนะ ถุงลมนะครับ มีรั่วเนาะ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สั่งมาใหม่มาเรียบร้อยแล้วเนาะ ของใหม่มาหมดเลยนะครับเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ ตอนนี้ที่เราเจอนะครับ รอยรั่วเนาะอย่างแรกก่อนเนี่ยท่ออินเตอร์นะครับ จะมีรอยรั่ว
นี่ตรงนี้
ตรงนี้นะครับ
ข้างนี้เลยหนักสุดข้างนี้
ซึ่ง ข้างนี้นะครับ
เนี่ยข้างนี้หนัก
มีรอยรั่วเนี่ยตรงนี้นะครับตรงท่ออินเตอร์ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจัดการซ่อมนะครับ แล้วก็มีน้ำมันเครื่องที่รั่วนะ เดี๋ยวจะเช็คก่อนน่าจะรั่วจากข้างบนลงมานะครับซีรีส์7นะครับ